เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นะคะ ซึ่งใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว skin ใหม่ของนาอิบนะคะ หรือถ้าพูดถูกมันก็เป็น skin เก่าแล้ว แต่เพียงแค่มันเพิ่งเข้ามาของเรานะ ซึ่งก็คือ skin นี้ค่ะ skin กระแส B D Duck นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ซื้อแล้วนะคะ แต่เขาหล่ออ่ะ ก็เนาะ อ่ะ อันนี้ก็กดให้ดูนะคะว่า reaction นางจะเป็นยังไง เผื่อยังมีคนไม่ได้ดูนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ มารูปสเปรย์น้องเป็ดเขียว นี่ เท่ดีนะเพื่อน โอเคสำหรับใครที่เป็นเมนนาอิบหรือไม่ก็อยากจะซื้อ skin เก็บมาไว้เฉยๆก็ซื้อได้นะคะ แนะนำให้ซื้อเลยค่ะ เพราะ skin นี้มันเป็น skin จำกัดเวลาอีกอย่างนึงนะคะ มันไปแล้วไปรับด้วยค่ะ ถ้าอย่างไงเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ งั้นเราก็ตัดไปที่เริ่มเกมเลยก็แล้วกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มา ก็ตามเดิมนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะคะ ก็ฝากทุกคนรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหานะรับ pre-order ชุดคอสเพย์ตุ๊กตา figure standee เครื่องประดับหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันไม่มีอยู่ในไทยนะคะ ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเลยค่ะไม่ต้องห่วง ส่วนถ้ามีใครถามว่าทำคลิปนาอิบมาแล้วจะซื้อ skin ของน้องเป็ดบอนบอนด้วยไหม อันนี้คำตอบว่าไม่มีตังค์ซื้อค่ะ งบหมดแล้ว โอเคนะ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าแล้วกันนะคะ ไป มา เริ่มเกมมาดูก่อนสิ ห้องวีอยู่นี่ เตือนเพื่อนก่อนเลย น้ำไมกลก็อยู่นี่ด้วย โอเค อือฮึลูก้าเชื่อมเครื่อง หวังว่า hunter จะไม่เจอลูก้านะ มาโอเคเขาอยู่กับตัวอีไลค่ะ โอเค งั้นเราก็ปั่นชิวๆ อิบมีไว้ปั่นค่ะทุกคน ตามหลักแล้ว อิบมีไว้ปั่นค่ะ ว่าแต่ลูก้าเธอช่วยเชื่อมเครื่องมาเครื่องนี้หน่อยได้ไหมอะได้ไหมเดี๋ยวมันแปลกๆนะ รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าก่อนเริ่มเกมนะคะ หน้าห้องที่เรารอเราเจอแจ็คนะคะ ฉันว่าฉันมีลางสังหรณ์ไม่ดีแล้วเพื่อน งั้นเราก็รีบปั่น เราอย่าไปตามข้อความเขาค่ะ ถึงบอกให้ตามเราไม่ตามเพื่อน ขอเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน โอเค ไม่เพื่อนฉันจะไม่ไป คือเขาอาจจะหมายถึงให้คนอื่นไปก็ได้นะ แต่เรามีลางสังหรณ์ว่าเราต้องไปนี่แหละ ซึ่งแน่นอนค่ะ ไม่ เราจะไม่ไป เครื่องนี้มันได้ต้องไอ้นี่แล้วเพื่อน 40% แล้ว จะ 50% แล้ว ฉันขอเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน ทุกคนรู้ดีว่านายอิบปั่นช้า แต่นั่นก็เป็นตัวปั่นนะ ใช่ค่ะทุกคน นายอิบเป็นตัวปั่น ว่าแต่ลูก้าทำไมเธอไม่เชื่อมเครื่องให้เราอะ เราก็อุตส่าห์บอกอยู่นะ เดี๋ยวชัดเจน เสียงหัวใจอย่างนี้ เอาไงดีเรา หลบดีกว่า ไม่ ดูพ่อสื่อพาไปแล้วค่ะ แหมเพื่อน ไม่ต้องทำเป็นหน้าที่พ่อสื่อที่ดีขนาดนี้ก็ได้ แต่ก็โอเคสวัสดีเพื่อน เป็นไงบ้างชีวิตนี้สบายดีไหม โอเคอีไลขอบคุณมาก แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะพูดยังไงดี คือ อ่ะ เอาให้เต็มที่ อ่ะ เอาให้เต็มที่เลยเพื่อน โอเค จริงๆนายตีมือก็ได้นะเพื่อน งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว โอเค เล่นกับเขาก่อนค่ะ เอาอีไลไม่อยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยเหรอ ช่างเถอะฮะ อยากเล่นนะโอเคได้ ไม่เป็นไรเรามารีวิว skin แล้วก็รีวิวอย่างนี้แหละ ใช่เพิ่งนึกได้เรื่องหนึ่งนะคะคือปลอกแขนนาอิบตอนนี้มันกลายไปเป็นแค่ถุงมือเดียวเดี๋ยว เอ๊ะถ้าต่อยมวยฉันอยู่ไหนนะไม่ใช่อันนี้นี่นะมันต้องอันนี้ มาต่อยกันเลย เอาเฮ้ยหายไปไหน อยู่ไหนละช่างมันเถอะ ทำอะไร ทำอะไรฮะเธอ รู้สึกผิดที่ว่ามาพังเครื่องฉันหรือไงฮะดูสิต้องปั่นไหมเลยลูก้าก็ไปช่วยอีกโอ้ ไปจิ๊กเกอร์ไปเอาแอบไป เอ้ยโอเคยัง แต่อันนี้พูดจริงนะว่าปลอกแขนนาอิบตอนนี้กลายไปเพียงแค่ถุงมือ แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะอย่างน้อย skin นี่สวยอยู่ ส่วนไอคนข้างหลังเนี่ย ทำอะไร ดูผุบโผล่สนุกเลย อ่ะเอาให้เต็มที่เพื่อน อ่ะนกมาอีกแล้วงั้นก็อ่ะ ตีหน่อยเพื่อนตีหน่อย เอาเกซะจะได้แต้มมาในนี่เอาเฮ้ยไปไหน กลับมานี่ แหมไม่ต้องให้ฉันพับไม้เดี๋ยวพังไปให้ก็ได้เพื่อน อยู่ตรงนี้ปะเนี่ย เอาไม่เอาอยู่นู่นแหละโธ่พับไม้ไว้ให้มาเดี๋ยวเราพับไม้ทิ้งไว้ให้ก่อนแล้วกันนะเพื่อน เดี๋ยวพับให้อย่างน้อยเขา ให้เขาพังไม้จะได้มีแต้มอะค่ะ มาไหนๆก็ไหนๆละ ออกคลิปให้คุ้มนายอยากออกก็เชิญออกไปเลยเพื่อน แต่ถ้าถามว่าครั้งหน้าจะมีอย่างนี้อีกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่อารมณ์ อีกอย่างหนึ่งเราไม่แน่ใจว่าคนดูจะชอบนะเอาผูโผล่อีกแล้วเรา โผล่มันไหมแน่จริงมายืนอยู่ใกล้ๆก็ได้มาไม่ใช่นอตันฉันปั่นได้ อ่ะ เอาวันดีนักพยากรณ์มาช่วยปั่นสักทีหนึ่ง มาขอบคุณมาก ไม่ต้องเพื่อน อ่ะมาส่งจุ๊บให้ทีนึงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าโอเค อันนี้โอเคอยู่มางั้นเราปั่นต่ออุตส่าห์ ถ้าต่อยมวยฉันอยู่ไหนนะ ถ้าต่อยมวยฉันอยู่ไหนนะเพื่อนอ่ะอันนี้ไปไหน ไปไหน กลับมาเคลียร์กันหน่อยสิกันติพูดถูกมือและเท้ามันสำคัญกว่า ปาก หรือถ้าพูดถูกสติไม่ใช่ทางออกแต่เราก็จะสันติให้ต่อไปอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะรีบปั่นรีบออก เฮ้ย ไอ้ข้างหลังเนี่ยมาช่วยกันปั่นหน่อยเร็วเครื่องสุดท้ายแล้ว ปั่นหน่อย ส่วนไอ้คนนี้ เล่นอะไรเพื่อน คือนายมีปัญหาอะไรไหม เป็นไรไหมเพื่อน คือรู้สึกผิดใช่ไหมแต่จะทำกับกัน มันไม่เนียนเพื่อน มือโผล่อยู่ ดู นี่สรุปเรามารีวิว skin หรือเรามารีวิวคู่ซิปกันละเนี่ย ช่างมันเถอะดูซ่อนเต็มที่ไอ้นี่ก็ตะโกนเต็มที่เอาให้พอนะพวกเธอเดี๋ยวทำไมไม่ไปปั่นฮะ ที่ฉันไม่ปั่นแล้วไม่ใช่อะไรนะอยากจะเอาไม้พับหน้าอยู่นะแต่ฉันยังเห็นเธอเป็นคนโอเคอยู่นะ ฉันยังสงสารเธออยู่ เอาให้เต็มที่เพื่อนฉันพับไม้ให้เธอเอาแต้มแล้วกันนะ จ้ะ จ้ะ โอเค อ่ะแปะให้แปะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคลิปนี้เราทำมาเพื่อรีวิว skin เฉพาะก็รีวิว skin คือรีวิวจริงๆอะ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยงานนี้นอกจากปั่น แต่ชุดนี้อย่างที่บอกนะมันก็เท่อยู่ อย่างที่เราบอกค่ะชุดนี้แนะนำให้ซื้อเฮ้ยเดี๋ยวมันมีปืน เฮ้ยเพื่อนแน่ใจนะ ใช่ไหมนะมีคนมีปืนใช่ไหมนั่นอะ แล้วเธอให้ฉันมาทำอะไรตรงนี้ฮะ อือฮึเดินมาตรงนี้ต้องการอะไรอ๋อให้เข้าตู้ใช่ไหมโอเคได้มา อย่างน้อยก็ให้ดูท่า reaction เข้าตู้ไปในตัวแล้วกันนะพอร้อยวันพันปีพวกเราก็คงไม่ทำอย่างนี้แล้วหรอก ใช่ไหม อ่ะนี่เห็น skill เต็มๆชุดเต็มๆแต่ แจ็คบัง หัวบังเพื่อนหลบหน่อย เอาสมุมอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะนักมายากลฉันว่านั่นไงตัวว่าแล้วฉันว่าเธอควรจะออกไปจากตรงนี้นะนั่นไงตัวว่าแล้ว เรียบร้อยครับ ฉันพยายามเตือนเธอแล้วนะแต่เธอไม่ฟังฉันเอง <laughs> สงสาร ลาก่อนเพื่อนจะโดนนั่งเก้าอี้ไหมเนี่ยอ๋อไม่เขายังใจดีอยู่ค่ะแค่เอาไปส่งข้างบนเฉยๆ อารมณ์แบบกีดกันไม่ให้เข้าเต็มๆนะเนี่ย นะระหว่างนี้เราก็ หามุมก่อนแป๊บหนึ่ง งั้นก็ recover ตัวเองไปก่อนเลยแล้วกันค่ะ เสียดายมุมตรงนี้ให้มอง skin ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะโอ้มาแล้วมองไม่เห็นเพื่อนมันมองไม่เห็นมุมมันบังเธอบังมิดเลยอะ โอเค มาอย่างนี้ละ เพื่อนฉันขี้เกียจเดินอะไหนๆก็ไหนๆละ ฝากไป พาฉันไปส่งหน่อยได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อน เนี่ยอ่ะไปติ๊กเกอร์พาไปส่งหน่อยแล้ว ตบตู้พาไปส่งได้เลย แป๊บนึงนะมันมีท่าอื่นให้รีวิวเห็นชัดเจนบ้างไหมเนี่ย มันติดเสียงหัวใจแต่ก็ช่างเถอะ ปะไหนๆก็ไหนๆแล้วตบพาไปส่งหน่อยเลยไม่ว่าตบอุ้มไปส่งเลยขี้เกียจเดิน เนี่ยเต้นให้ดูเลยเบรกแดนอยากเต้นอยู่ อันนี้เต้นให้ดูรีวิว skin เฉยๆนะคะเนี่ยไป มาเร็วตบไปเลยตบ อุ้มส่งหน่อยขี้เกียจเดิน เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาเลยเพื่อน ตบตัวก็ได้ ไม่ว่ากัน ขอบคุณอุ้มไปส่งหน่อยขี้เกียจเดิน เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไงดีใช่ ส่งหน่อย ขอบคุณมาก อยากจะเห็นท่าอุ้มหิ้วปุ่มแบบชัดเจนนะแต่ในทางกลับกันก็คือ ไม่รู้จะหมุนมุมกล้องยังไงให้ดูดี มาเร็วเอาประตูนี้ไม่มีใครเปิด ไม่มีใครเปิดแล้วเพื่อนไปฝั่งนู้นแทนแล้วกันนะ โอเค เฮ้ยนักมายากลทำไมยังตามหลังเรามาอยู่ล่ะทำไมนายไม่เปิดประตูล่ะเพื่อน เนี่ย แจ็คเขาต้องไปส่งอีกประตูหนึ่งเลยอะเห็นไหม รีบพาไปส่งหน่อยเพื่อน เอ้ยเกือบตกแล้วลูกโป่งมันจะหมดเวลาแล้วแต่อย่างน้อยก็บอกให้เพื่อนคนอื่นเขารู้แล้วกันนะว่า เฮ้ยแจ็คพามาส่งแล้วไม่ต้องห่วง จะหลุดแล้ว โอเคทางลับอยู่ตรงนู้นแล้วเราก็ตกมาพอดี โอ้ยเจ็บ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมันมีปืนไอ้นั่นมันมีปืนขอเลยขอบคุณ ไม่อุ๊ปส์น่าจะเจ็บหรือว่าเขารู้ว่านักมายากลมีปืน อันนี้เก็บไว้เฉยๆไม่ใช่อะไรนะ กลัวนักมายากลเอาไปยิงถึงใจเราก็อยากจะยิงใส่เขาอก มันก็ยิงมาสักทีนึงดีวะเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ตีซะหัวทิ่มเลยนะเพื่อน คือเธอบอกดีๆก็ได้ฉันไม่ได้เอาปืนยิงเธอหรอกนะ เอาอีไรอีกาขึ้นหัวเลยแล้วเพื่อน มาดีเพื่อนเป็นไงบ้างยับ ใช่ให้เขาพาฉันไปส่งเอาเฮ้ยอย่าตีอีไรอย่าทำไรอีไรนั่นพ่อสื่อนะเฮ้ยเดี๋ยวนั่นพ่อสื่อนั่นพ่อสื่อนะเฮ้ยใช่อย่าไปทำพ่อสื่อสิ บอกว่าอย่าไปทำพ่อสื่อเพื่อนเดี๋ยวปัดยิงเลยนี่หมั่นไส้แล้วนะ อย่าทำพ่อสื่อ อ๋อไม่ใช่เขาแค่พาไปส่ง เพราะถ้าคนที่มันจะทำจริงๆก็ควรจะไปจัดการกับนักมายากลแล้วเนาะ ยับท่าสวยดีนะเพื่อนเอาโดนตบก่อนไปอีกสักคนหนึ่งสัก ไม่เป็นไรงั้นเราก็ขอบคุณกับนายมากเลยแล้วกันนะแจ็คงั้นเราคานเข้าออกเลยก็ได้ใช่ไหมเอา พาไปส่งหลุมไหม พาส่งหลุมไหมเพื่อน พาส่งไหม ไม่เหรอ ให้ตัวดิ้นเหรอ ต้องดิ้นจริงๆใช่ไหมเนี่ยก็เงยขึ้นไม่เห็นอีกเห็นแค่ขาเนี่ย รีวิว skin ยังไงให้โลกมันจำนะคะโอเคงั้นเราก็อย่างนี้ก็ได้อะ ออกมาแล้ว โอเค เท่านี้ก็คงจะจบการรีวิว skin ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วกันนะคะซึ่งคลิปหน้าจะเป็นไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย and take care yourself.